นิทานเรื่อง หลวงจีนกับชายตัดฟืน นานมาแล้วมีหลวงจีนท่านหนึ่ง อาศัยอยู่ในวัดบนภูเขา มาวันหนึ่งมีชายพเนจรหลงทางผ่านมา และขออาศัยอยู่ในวัด ด้วยความซาบซึ้ง ชายผู้นั้นจึงขออาสาช่วยงานวัด โดยขอทำหน้าที่ตัดฟืน เนื่องด้วยร่างกายของเขาที่ยังคงแข็งแรงและอยู่ในวัยหนุ่ม ชายตัดฟืนได้ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ ตัดฟืนอย่างขยันขันแข็ง วันแรกเขาสามารถตัดฟืนได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่อน และมั่นใจว่าในวันรุ่งขึ้นจะสามารถตัดฟืนได้มากกว่าเดิมด้วย วันรุ่งขึ้นเขาลุกขึ้นมาทำงานแต่เช้าอย่างขยันขันแข็งเช่นเคย แต่กลับตัดฟืนได้น้อยกว่าเดิม เขาตัดฟืนได้เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่อนเท่านั้น เขาคิดว่าสาเหตุที่ตัดฟืนได้น้อยอาจเป็นเพราะว่าความเหนื่อยล้าจากเมื่อวานนั่นเอง แต่แล้วในวันถัดมา เขากลับตัดฟืนได้น้อยกว่าวันที่สอง และวันถัดๆมาก็ยิ่งตัดฟืนได้น้อยลงไปเรื่อยๆ ทั้งที่เขายังคงขยันขันแข็งเหมือนเดิม ทำงานหนักเหมือนเดิม จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาตัดฟืนได้เพียง ห้าสิบ ท่อนเท่านั้น เขาเริ่มอ่อนล้าและขอเปลี่ยนไปทำหน้าที่อย่างอื่นแทน วันหนึ่งหลวงจีนจึงเดินเข้าไปดูที่ลานตัดฟืน เมื่อดูอย่างถี่ถ้วน จึงถามชายตัดฟืนว่า โยมเอ๋ย เจ้าไม่ได้ลับขวานเจ้ามานานเท่าใดแล้ว ชายหนุ่มได้แต่นิ่งอึ้ง และคิดถึงสิ่งที่หลวงจีนถามอย่างตระหนักได้ว่า จริงสิ ที่เราตัดฟืนได้น้อยลงทุกทีทุกที ไม่ใช่เพราะความอ่อนล้าแต่อย่างใด แต่เป็นเพราะว่าเราไม่คิดว่าขวานที่ใช้ตัดฟืน นั้นยังคงคมกริบอยู่เหมือนเดิมหรือไม่ เหตุที่เราตัดไม้ได้น้อยลง ก็คงเป็นเช่นนี้นี่เอง และนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า คนเรามักคิดว่าหากเรามีความพยายามมากพอแล้ว สิ่งที่ทำจะต้องประสบความสำเร็จทุกครั้งไป แต่ความจริงนั้นไม่ถูกต้องเสียทีเดียว หากความพยายามนั้นขาดการพิจารณา ความรอบคอบ และความระมัดระวัง มุ่งแต่เพียงทำไป โดยไม่ติดตามผล ความพยายามนั้นก็ย่อมสูญเปล่า หากยังดื้อรั้นทำต่อไป ก็มีแต่จะเสียเวลา เสียแรงกายแรงใจไปเปล่าๆก็เท่านั้นเอง